ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องที่นายทักษิณชินวัตรนะครับได้มีการพูดในงาน Vision for Thailand นะครับเกี่ยวกับโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่มีคนเล่าให้ฟังว่าโครงการนี้เป็นการยิงนกสามตัวด้วยกระสุนนัดเดียวก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจการควบคุมการใช้เงินอย่างแม่นยำด้วยระบบบล็อกเชนนะครับแล้วก็การที่ให้ประชาชนทุกคนได้เรียนรู้เทคโนโลยีเพื่อนำไปใช้ต่อแล้วก็คนกลุ่มแรกที่จะได้ใช้เงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นคนกลุ่มเปราะบางนะครับแล้วก็คนพิการรวมทั้งสิ้น สิบสี่จุดห้า ล้านคนนะครับจะได้รับเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทที่มาจากงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับจากการที่สภาได้มีการผ่านความเห็นชอบมาให้ช่วยเหลือแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะมาจากงบกลางอีกประมาณ สองหมื่น ล้านบาทนะครับโดยจะได้ใช้ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะครับส่วนในช่วงของเดือนตุลาคมนี้พองบใหม่ออกมาคนที่เหลือลงทะเบียนอีก สามสิบ ล้านคนผ่านการตรวจคุณสมบัติแล้วก็จะได้ใช้เงินในส่วนนี้ต่อนะครับ